มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกม ฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบาก เธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่านสไตล์บุ๋มสวัสดีค่ะ วันนี้บุ๋มพาทุกท่านมาดู ทุ่งนา ไถแล้วนะคะ ยายพายายมาเที่ยวทุ่ง <laughs> กับหลานสองคนนะคะ ปาล์มอาปูน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดเผาะด้วยนะคะ เห็ดเผาะ ไปดูเห็ดเผาะกันค่ะ ว่าจะมีไหมใต้ต้น ยางนา <laughs> ไป
เอาตั้งขึ้นข้างบน
สวัสดีครับอาปามาปูน สวัสดีครับ สวัสดีครับอาปาม
ครับ
วันนี้ปามจะมาแนะนำอะไรลูก
แนะนำ
หนูจะให้ดูอะไรครับ
ฮิปโป
ไหนตรงไหนดูหน่อย พาไปดูหน่อย
ตรงนี้
ไหนชี้หน่อย
นี่
นี่คือรูปูใช่ไหม นี่นะคะ
นี่รูปูอยู่ตรงนี้
น้องปาล์มน้องปาล์มบอกว่ารูปูตรงนี้
นี่ด้วย
นั่นไม่ใช่
ให้รู
ฝนตกนะคะ เปียกดิน เปียกชุ่มน้ำแล้วนะคะ ฝนตกลงมาหนัก ดินไม่แห้งแล้วนะคะไถฮุดแล้วนะคะ <laughs> แมนบ่เนาะแมนไถฮุดบ่เนาะ ไปดูต้นมะกอกป่าตรงนู้นนะคะ มะกอกป่าแตกใบอ่อนแล้วค่ะ ติดลูกอยู่เนาะ เห็นพวงไหมคะ เป็นพวงเล็กๆนู่นนะคะ โอ้พอได้ฝนแตกใบอ่อนเต็มเลยค่ะ มะกอกป่าฟ้าสวยๆ ยายและหลานมาดูนา กับบรรยากาศทุ่งนา เตรียมการฤดูทำนา ต่อไปนะคะ ก็จะไถฮุดแล้วนะคะไถ หอยขุดรู
នោះអាខាងជើងវាគីមបត់អោយទេ
หอยเชอรี่
ไอ้กู
នេះថាយកជ្រិកមួយជីកកដាល ហងបានជ្រៅ
อะไร
มันมี ยางไหลออกจาก ต้นไม้ใหญ่นะคะ ไม่รู้ ยาง มันมีรังอะไรอยู่ในนั้นอะ ใช่ยางนาไหมคะต้นนี้
เอามือนางครับ
เดี๋ยวพาไปดูต้นกระโดนข้างคันนา ไปดูต้นกระโดน กระโดนนา นี่นะคะต้นกระโดน
นั่นไง
อ
ต้นดอกไม้
ยู่ข้างคันนา คันนาบุ๋มบุ๋มนะคะ <laughs> นี่กระโดนนาเด้อกำลังเตี้ยๆอยู่นะคะ มีอยู่กอหนึ่งนะตรงเนี้ย ไม่ฝาดนะคะ เคยเก็บไปกินแล้วอร่อยมากนะคะ กระโดนต้นนี้
อันนี้ว่ะ
เดี๋ยวรอให้เขาโตนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวขากลับจะมาเก็บนะ แมงก็จะกินใบ <laughs> พรุนหมดเลยนะ ต้นกระโดนน้องปาล์ม ใช่ไหม
จ้ะ
ไปดูให้ทั่ว นั่นนะคะ สุดคะนาตรงที่ไถนู่นนะตรงที่ไถขาวๆตรงนู้นนะคะ ไถใหม่ๆตรงนี้ ไถฮุดแล้ว โอ้ยายกำลังเดินมา เจอกระโดนอีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ อีกกอหนึ่งแล้วนะคะ โอ้โหเขาจะขึ้นเต็มเลยเนี่ย หลายต้นเลยนะเนี่ย เหมือน แต่ว่าโดนแมลงกินใบพรุนหมดเลย
អស់អ៊ីស្រាប់ឡើងចាអស់
นายายงัดยายแตะนะคะ ตรงนี้ ยายงัดตรงนี้ โอ้นี่ก็ต้นกระโดนอีกต้นหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้โห มี3ต้นแล้วนะคะ แถวนี้ ไว้เก็บไว้กินใบผักกินเป็นผักนะ ใช้กินใบกินดอก อ๋อ นี่เป็นต้น
หนาป่าม
นี่เป็นผลไม้ป่านะคะ
อะไร
น่าจะเป็น หมักเม่าใช่ไหม
เด็กน้ำแรงน้ำ
เขมรเรียกกิบกระดามนะคะกิบกระดาม
เออ
เขาจะมีรสเปรี้ยวๆนะคะ เขาจะออกลูกเป็น
เออ
หมักเม่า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 หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ ภาษาไทยเขาเอิ้นเนาะ เขมรเขาจะเรียก กิบกระดามนะคะ เดี๋ยวจะเก็บลองเก็บกิน
มีปูก็เยอะ ไป
เนี่ย
ต้นตะเคียน
มันจะมีรสเปรี้ยวๆค่ะ เวลาออกลูก ก็จะกินเหมือน อร่อยค่ะ นี่ต้นเก็บกระดามนะคะ เก็บกระดามอีกต้นหนึ่ง <laughs> ต้นมักเม่าเนาะ เนี่ย ต้นไม้โบราณนะคะ ออกเต็มเลย อร่อยนะ กินอร่อย เดี๋ยวรอให้เขาแบบออกลูกแบบเม็ดใหญ่ๆก่อน <laughs> เดี๋ยวจะมาเก็บ ก็เป็นผักป่านะคะ ผักป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถกินได้นะคะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ เขมรเรียกลวกออดประตวกนะคะ ออดประตวก ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไร คล้ายๆผักหวานนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ จะใบยาวๆ รีๆยาวๆนะคะ ก็เด็ดเอายอดมันนะคะ ไป ต้มนะคะ จิ้มน้ำพริกปลาร้าอร่อยมากค่ะ โอ้ ลูกต้นตะเคอนะคะ น่าจะเป็นเม็ดเขาร่วงลงมาจากต้นใหญ่นะคะ เนี่ยต้นใหญ่เขาอยู่ตรงนี้ นี่เขา ร่วงลงมาเขาก็เกิดใหม่นะคะ ต้นตะเคอนะคะ
ដើមទូតនៅផ្លែហើយណា
ข้างบนนู้นจะเป็นต้นตะเคอนะคะ ต้นไม้โบราณ อันนี้อายุเป็น100 ปีแล้วนะคะ ต้นนี้ เอ้ยตะเคอแตกใบอ่อนแล้วแต่ยังไม่เห็นดอกเลย นี่นะคะ ต้นเป็นร้อยปีแล้วต้นเนี้ย อยู่คู่กับนาผืนนี้มานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ตาทวดนู่นนะ บักปัว อันนี้ต้นปักปัวนะคะ ยายบอกว่า
เราแกปื้อ
เป็นสมุนไพร
จะ
เต็ม
ถอน
เรียกบัตรปีปะ
เลย
พิษไข้นะคะ
จะคู่เราโร่
ถอนพิษร้อน
ใครจะอ้อย
เป็นสมุนไพรเอาไปฝนน้ำกินนะคะ อยู่แต่สงอพักหรือเอ่ย
No.
เนาะฝนกับน้ำนะคะ เนาะนังตึกดักตึกพอกนะคะ ปักปัวนะคะ ภาษาเขมรเรียกปักปัว ภาษาไทยไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ เป็นสมุนไพรโบราณนะคะ ใช้ถอนพิษ ไข้นะคะ ถอนพิษร้อน ใบลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะคะ แตกใบอ่อนสวย นี่นะคะ ต้นคู่กันจะเป็น สมุนไพรป่านะคะ สมัยโบราณนะคะ เวลาลูกไม่สบายก็จะ ตัดเอาต้นมันนะคะ ไปฝนกับน้ำนะคะ ให้กินน้ำนะคะ หักไปกิ่งหนึ่งหักไปต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราตัดกิ่งไปนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้ยายคูณนะคะยายคูณ ติดวิบวับนะคะ ก็จะมีตุ่มที่คอนะคะยายคูณบอกว่าตัดไปให้หน่อยจะเอาไปฝนน้ำกินนะคะ ไปกลับกันค่ะ ไปกลับกันค่ะ กลับแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านใครนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ จะทยอยไปเยี่ยมทุกคนนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ ก็ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนานะคะ ผักบุ้งนาแท้ๆเลย เก็บผักบุ้งนากันจ้ะ ยอดขาวๆนะคะ ผักบุ้งขาว มันจะมีผักบุ้งนาอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ชนิดนี้เป็นสีขาวนะคะ ทุกคนเพื่อนๆ
ตอนเดินกลับนะคะ ก็เจอผักบุ้งนานะคะ ก็แวะเก็บผักบุ้งนานะคะแล้วก็มาเจอ
ปลอดสารนะคะผักปลอดสารพิษนะคะ อยู่กลางทุ่งนะคะ
แตงไทยนะคะ
นี่
ของใครไม่รู้นะคะ
นาแท้ๆ
<laughs> อ๋อแวะมาดูเนี่ยค่ะ เห็ดเผาะด้วยนะคะ ไม่มีเห็ดเผาะค่ะ
ทุ่งนาแท้ๆเลยนะคะ
เจอแตงไทยนะคะ
มัน
ตอนขากลับเนี่ยนะคะแตงไทยกอง
ห่างไกลบ้านคนนะคะ
ออกกองอายุอัญญะกองเต็มเลยค่ะ
แตงไทย แตงไทย แตงไทยนะคะ นอนกองเอเล่อยู่นี่ ประกาศหาเจ้าของนะคะ <laughs> แตงไทยใครเนาะนี่เนาะ <laughs> ตามหาเจ้าของ <laughs> แม่นผู้ใดเนาะ นี่ผักบุ้งสีแดงนะคะ ผักบุ้งสีแดงเก็บ